ขอน้อมถวายมุทิตาสักการะ เนื่องในมหามงคลสมัยที่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการ โปรดสถาปนาสมณศักดิ์ พระเทพญาณวิเทศ โรเบิร์ต สุเมโธ ขึ้นเป็นพระราชาคณะ เจ้าคณะรอง มีราชทินนามตามที่จารึกในหิรัญบัฏว่า พระพรหมวชิรญาณ สถิต ณ วัดอมราวดี สหราชอาณาจักร ประกาศ ณ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงปู่มั่นมันพร้อม น้อมมโน หลวงพ่อชาสุภัทโท ผ่องแผ้ว หนองป่าพงร่มโพ โตตื่น ภาวนา นานาชาติป่าแก้ว เพลิดเพลิวธรรมขยาย พระพรหมงามสลาง พุทธางกูร วชิรญาณพอกพูน พรั่งพร้อม โรเบิร์ตแจ็คแมนกุล จิตอุ่น ในพุทโธ สุเมโธ นอบน้อม เด่นพร้อม ไตรสิกขา อมราวดีนี้มีพลัง จิตตวิเวกดัง โลกรู้ ออกตกตะวันฟัง เสียงสั่ง กฎกรรม สันติธรรมกอบกู้ ตื่นรู้ญาณโยแสง กราบมุทิตาสักการะด้วยความเคารพยิ่ง พระราชญาณกวี ปิยโสภณ ประพันธ์ในนามคณะสงฆ์ อุบาสก อุบาสิกา จิตอาสา และคณะกรรมการ กองทุนปลูกรากแก้วศาสนทายาท วัดพระรามเก้า กาญจนาภิเษก กรุงเทพมหานคร